กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Dragon Nest Classic ครับ วันนี้เรามาอยู่กับไกด์ Tank Sea Dragon Core กันดีกว่า เติม Dragon Nest Classic ง่ายๆ ผ่าน Richman Shop ใครไม่ถนัดเติมผ่าน PayPal หรือ Cherry Credit ให้ Richman Shop ช่วยคุณ เพียงแค่แอดไลน์ at richmanx cap pack ที่ต้องการเติมให้แอดมินได้เลย เติมง่ายเติมสะดวกต้องที่ Richman Shop มาครับ Sea Dragon Core ครับสำหรับแท้งนะครับผมแน่นอนแหละต้องเป็น Paladin ครับ ตอนแรกเนี่ยผมได้ build Paladin แบบ tank แท้ๆมา แต่ว่าพอมาลงจริงแล้วเนี่ยปรากฏว่าสกิล Dragon Breath Rotate เนี่ยไม่สามารถที่จะทนได้นะครับ Iron Will โดนล้าง buff ออกไป แปลว่าตอนนี้ครับ Paladin เนี่ยไม่จำเป็นต้อง build tank แท้ๆมาลงแล้วก็ได้นะครับ สามารถ build มาเป็น damage ได้เลย ขอแค่เราหลบสกิลมังกรให้ได้ทุกสกิล ก็จะผ่านแบบชิวๆแล้วนั่นเองครับ status พื้นฐานครับที่ Paladin ต้องการนะครับเพื่อความปลอดภัยในการแท้งก็คือเลือด หนึ่งร้อยสิบ เค ขึ้นไปครับผมถามว่าตัวผมถึงไหมไม่ถึงนะเพราะว่าตี้ผมมันตีแรงนะครับ <laughs> ก็ถ้าตีแรงเนี่ยเราก็จะโดนสกิลมังกรน้อยนะแต่ถ้าเกิดว่าตี้ใคร damage ไม่ได้แรงมาก จะต้องโดนสกิลมังกรเยอะแล้วพวกสกิลป้องกันของเราเนี่ยอาจจะวนมาใช้ไม่ทันนั่นเองครับหลักการแท้งของเกมนี้นะครับผมก็คือการ provoke ครับเป็นการดึงมังกรหรือว่ามอนต่างๆเนี่ยให้มามองที่ตัวเราแล้วก็โจมตีใส่ตัวเรานะครับแต่ความถึกของตัวละครนั้นน่ะจะอยู่ที่การออกสกิลป้องกันต่างๆของเรานั่นเองครับสำหรับ Paladin ครับสกิลที่จำเป็นในการแท้งมังกรนะครับก็มีสกิลบล็อกครับอัพได้ตั้งแต่คลาสแรกนะครับแล้วก็มีสกิล heal ครับผมเอาไว้เติมเลือดนะครับสกิล buff heal แรงครับอันนี้กดก่อนที่จะ heal ครับและสกิล Iron Will ครับเป็นสกิลที่เพิ่มความถึกอย่างมากแล้วก็มี Stand of Fence ครับผมท่ายกโล่ครับอันนี้เป็นการบล็อกแบบต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะครับอันนี้ก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน แล้วก็จะมีท่าสะท้อน damage ครับแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีเพราะว่าในเมื่อเราไม่ได้รับ damage แล้วเราก็จะไม่ค่อยได้สะท้อน damage นะครับและอีกหนึ่งสกิลที่ใช้ดีนะครับคือสกิลเคลื่อนที่คือสกิล Shield Charge ครับผมจังหวะที่เราพุ่งไปเนี่ยมันก็จะลด damage ด้วยแล้วก็ทำให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วบางจังหวะที่เราแบบวิ่งไม่ทันนะครับเพราะว่า Paladin เป็นตัวที่วิ่งช้านะและสุดท้ายครับก็คือ ulti Divine Avatar นะครับสกิลนี้กดแล้ววิ่งเร็วไร้เทียมทานนะครับไม่โดน damage ต่างๆแต่ว่าท่าของมังกรหลายท่าเนี่ยอวตารจะบล็อกไม่ได้นะแต่ถามว่าแล้วมันดียังไงอ่ะก็เวลากดเนี่ยเราจะได้ max เลือดเพิ่มครับแล้วพอเรา heal ก็จะ heal ได้แรงนั่นเองเอาไว้กดจังหวะฉุกเฉินกดจังหวะเติมเลือดนะครับ และอีกหนึ่งอันครับผมก็คือตัวสกิลพิเศษนะครับที่ได้จากดัน nest ต่างๆตรงนี้เนี่ยจะให้ใช้เป็นสกิลของดัน Apocalypse ครับคือ Summon Tentacle นะครับผมเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงต้องใช้ Summon Tentacle นะครับอ่ะมังกรครับพอเข้ามาเนี่ย phase แรกเลยครับผม ก็จะเป็น phase ตีหัวมังกรครับ มังกรก็จะบินมานะครับ แล้วก็พ่นใส่ข้างหน้าเราเลยแบบนี้นะ วิธีการให้เราเนี่ยหลบไปที่ซอกด้านข้างครับผม จะซ้ายหรือขวาก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะหลบไปที่ซอกทางด้านซ้ายเราขวามังกรนะครับ พอหลังจากที่เป่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ออกมาตีมังกรครับ phase นี้ตรงนี้มันไม่มีอะไรมากครับสำหรับ tank นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้ามังกรมันจะตบโดนแทบจะทั้ง map อยู่แล้วนะครับ ตัว damage ก็มีหน้าที่หลบแล้วก็ทำเลือดให้พอต่อการรับ damage ของมังกรนั่นเองครับ tank ก็ provoke ครับผม แล้วก็ไปยืนอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าเราจะหลบฝั่งซ้ายเนี่ย tank จะไปยืนฝั่งขวานะครับ เพื่อล่อเป้าให้มังกรเนี่ยมันโจมตีไปทางขวาซะส่วนใหญ่นะ แต่ว่าถ้ามันก็จะมีแบบกัดนะครับผมกัดสามทิศทาง มีกัดตรงกลาง กัดซ้ายกัดขวานะครับ พอเห็นมันกัดครั้งแรกปุ๊บเนี่ยเดาได้เลยครับ อีกสองครั้งมันจะกัดอีกสองทิศทางที่เหลือนะครับ แล้วก็มีท่าตะปบครับ ตะปบลงมาข้างหน้าแบบนี้ ก็จะเป็นช่องที่ให้ตัว damage เนี่ยตีได้ รวมถึงเราก็ตีได้ด้วยนะครับ และก็จะมีอีกท่าหนึ่งคือตบแบบน้ำแข็งนะครับ ตบน้ำแข็งก็แรงกว่าตบธรรมดาครับ แล้วก็ติด slow อันนี้ต้องระวังนะ ถ้าสมมุติว่าเราตีไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีเนี่ย แล้วมันบินขึ้นไปพ่นใส่เรา เราวิ่งหลบไม่ทันเนี่ย เราจะตายทันทีเลย วิธีการก็คือให้เรากะเวลาไว้ครับผม ก็ประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับ มังกรมันก็จะบินขึ้นมาแล้วก็เป่าเราอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง แต่ถ้า damage เราทันครับ เราตีไปเข้าหลอดที่สิบเก้า หล่นไปเหลือประมาณหลอดที่สิบแปดนิดๆเนี่ย มันก็จะบินหนีไปเลยครับ ก็คือเป็นการจบ phase ที่หนึ่ง ต่อมา phase ที่สองนะครับ คือ phase ยิงปืนใหญ่ มังกรก็จะบินขึ้นไปบนฟ้านะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปยิงปืนใหญ่เนี่ย เวลาเข้า map มาปุ๊บเนี่ย มังกรจะสุ่มการโจมตีสองรูปแบบนะครับ หนึ่งคือยิงหนามนะ ก็จะเป็นแบบควันดำๆออกมานะครับ ยิงหนามใส่ทุกคนที่มองเห็นก็คือแปดคนเลยจะมีหนามแปดอัน แล้วพอยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยจะทำ damage แล้วก็ summon ลูกกระดูกออกมานะครับ หรือสองคือยิงตาครับผม skill ตานี่ให้จำให้ดีนะครับ skill ตานี่จะเป็น skill ที่ใช้บ่อยมากๆ ก็คือมังกรจะสุ่ม mark ตากับใครสักคนในปาร์ตี้ครับผม แล้วก็ทำการยิงลูกน้ำแข็งใส่คนที่มีตา แต่ว่า damage ของ skill เนี่ยครับ มันจะไม่โดนคนที่มีตานะครับ แต่จะโดนรอบๆคนที่มีตาแทนนะครับผม ก็คือคนติดตาเนี่ยไม่เป็นไร แต่เพื่อนที่อยู่ข้างๆอ่ะแตกนะ ดังนั้นวิธีการหลบนะครับ พอเข้าไปสู่ phase สองเนี่ย ก่อนจะยิงปืนใหญ่ ให้วิ่งหลบมาชิดซ้ายขอบ map เอาไว้นะครับ แล้วก็ยืนรวมกันเป็นจุดเดียวครับผม เพื่อที่จะให้เวลามันปล่อยตาออกมาเนี่ย ยิงน้ำแข็งออกมาเนี่ย ทุกคนก็จะรอด เพราะทุกคนอยู่ตรงกลาง คนที่ติดตานั่นเองนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราหันหน้าไปมองมังกรแล้วเห็นว่ามังกรมันจะปล่อยหนาม เราก็วิ่งแยกออกมานะครับ เพื่อไม่ให้หนามเนี่ยมันยิงใส่ทุกคนเป็นจุดเดียวกันแล้วตายนั่นเอง เพราะมันจะยิงแรงมาก ถ้ามันมีแบบหนามแปดอันใช่ไหม damage คูณแปดนะ และอีกท่าหนึ่งคือ skill dive ครับ มังกรก็จะบินแล้วก็พ่นน้ำแข็งลงมาตรงกลาง map นะครับ ท่านี้ก็ให้หลบที่ขอบ map เลย โดย สาม ท่าที่ว่าไปครับ ยิงหนามตาแล้วก็ไดเนี่ย เข้าไปถึง phase ที่สองครับ มังกรจะสุ่มใช้ สาม skill หรืออาจจะไม่ถึง สาม skill ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราหลบ skill จนชัวร์แล้วว่ามังกรไม่ออก skill ใหญ่แล้วเนี่ย เราถึงจะเข้าไปยิงปืนใหญ่ได้ การยิงปืนใหญ่เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ป้อมใช่ไหม ขอไล่จากป้อมซ้ายสุดไปขวาสุดนะครับ ป้อมซ้ายสุดให้เรียกว่าป้อมที่หนึ่งแล้วกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตอนเรายิงปืนใหญ่ไปเนี่ยนะครับผมมังกรมันก็จะมีการยิงลูกกระดูกยิงหนามออกมานะครับ หรือว่ายิงตาออกมาเป็นระยะระยะนั่นเองครับ โดยป้อมปืนใหญ่ที่หนึ่ง สาม ห้าครับ ถ้าเกิดว่าติดตาเนี่ยมันก็จะระเบิดเป็นวงใช่ไหม ดังนั้นป้อมที่สองกับป้อมที่สี่เนี่ยจะเป็นป้อมที่โดน damage วงกว้างนะครับ เวลาเราเห็นสัญลักษณ์ตาขึ้นมาเนี่ยเราก็จะต้องออกจากป้อมที่สองและป้อมที่สี่นะครับ โดยการกด อี เอส ซี นะสำหรับคนที่ยิงปืนนะครับ แล้วก็ไปรวมกับป้อมที่หนึ่ง สาม หรือห้าครับผม เพื่อที่จะหลบตาครับ สลับกันเป็นฟันปลานั่นเองนะครับ แล้วพอโดนตาปลาน้ำแข็งลงมาระเบิดปุ้มเสร็จปุ๊บนะครับ ก็กลับมาที่ป้อมยิงต่อได้ เทคนิคการยิงปืนนะครับผมให้เล็งเหนือกว่าเป้าหมายที่จะยิงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะย้อย projectile เนาะ ให้เราเล็งเฉพาะตรงกลางอย่างเดียวเลยนะครับ มังกรมันจะแบบ drift เลี้ยวไปเลี้ยวมานะ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เล็งตรงกลางเท่านั้น อ่า เพราะว่ากระสุนเนี่ยมันมีระยะเคลื่อนที่ เดี๋ยวมันก็บินกลับมาโดนเองนะครับ และนอกจากนี้ครับก็ยังมี skill สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือมังกรเนี่ยจะทำการเรียกก้อนน้ำแข็งออกมานะครับ คนยิงปืนเนี่ยมีหน้าที่ยิงก้อนน้ำแข็งให้แตก ก้อนน้ำแข็งจะมีเลือดด้วยนะ แล้วมันก็จะค่อยๆบินเข้ามาหาเราครับผมตกที่พื้นนะครับ ถ้าเรายิงไม่ทันน้ำแข็งตกพื้นเนี่ยก็จะระเบิดทั้ง map ตายหมดนั่นเองแรงมากๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอยู่แค่นี้เลยนะครับสำหรับ mechanic ของมังกรตอนจังหวะที่ยิงปืนใหญ่ เราก็หลบตาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลบหนาม ส่วนคนที่ไม่ได้ยิงปืนใหญ่ครับ ก็มีหน้าที่คอยช่วยเพื่อนเคลียร์ไอ้ลูกกระดูกพวกนั้นที่มันไปรบกวนนะครับผม ความน่ากังวลจะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือจังหวะที่มันตาเนี่ยแล้วไอ้ลูกกระดูกมันตีเรากระเด็นเนี่ยนะครับ พอเราแยกออกจากกันปุ๊บเราจะโดน damage ตาใช่ไหมอ่า ตรงนี้เป็นข้อควรระวัง หนึ่ง จุด หลังจากที่เราตีมังกรไปจนถึงประมาณ สิบหกจุดห้า หลอดนะครับ เราก็จะให้เพื่อนที่ยิงปืน สอง สาม สี่ นะครับ ออกมาจากป้อมก่อน เพราะว่ามังกรเนี่ยมันจะทำการ landing ลงพื้นนะ โดยมันจะ dive ก่อนหนึ่งครั้ง ถ้าไม่ออกมาก่อนเนี่ยจะหลบ damage ไม่ทัน จะเหลือคนที่ยิงปืนป้อมที่หนึ่งกับป้อมที่ห้า เป็นอาชีพที่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็ว อย่างเช่นพวกดาบหรือว่าพวก paladin ที่มี shield charge หรือจะเป็นพวกนักธนูนะครับ มีกระโดดไกลๆแบบนี้ก็จะปลอดภัยหน่อย หลังจาก สิบหกจุดห้า หลอดยิงไปเรื่อยๆ จนเกือบจะเข้า สิบหก หลอด มังกรก็จะทำการ dive ครับ แล้วก็บินลงมาที่พื้น อันนี้ก็จะเข้าสู่ phase สามครับ หลังจากเข้าสู่ phase สามครับ จะเป็นหน้าที่ของ tank แล้วครับผม ที่จะทำการดึงมังกรเพื่อให้เพื่อนนะครับได้ตีได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้น วิธีการยืนนะครับผมตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเทคนิคที่ผมใช้และผมเล่นแล้วโอเคผมถนัดนะครับซึ่งวิธีการแทงมังกรเนี่ยมันมีอยู่หลายรูปแบบมากๆอันนี้ถ้าใครถนัดเหมือนกันแนะนำเอาไปใช้ได้แต่ถ้าใครมีวิธีที่แตกต่างนะครับแล้วอยากจะแชร์กับเพื่อนๆสามารถพิมพ์ลงคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่มีวิธีที่ถูกหรือผิดเสมอไปนะครับมันอยู่ที่สถานการณ์การแทงมังกรเนี่ยเราจะต้องอ่าน skill มังกรให้ออก และประเมิน skill มังกรล่วงหน้าว่ามันจะออกอะไรครับมันถึงจะแทงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเราเห็น skill แล้วเราค่อยกด skill tank หรือว่ากด skill หลบมันจะไม่ทันนะครับนี่คือความยากของ Sea Dragon นะ อ่ะแต่ตอนนี้มันเป็น Sea Dragon ธรรมดาใช่ไหมที่สามารถเกิดได้สามครั้งเนาะเดี๋ยวว่ามี Sea Dragon Classic เนี่ยที่เกิดได้ครั้งเดียวมันจะเริ่มตึงมือกว่านี้นะครับเราจะไม่สามารถ YOLO แล้วก็แบบแลก damage ไปได้นะครับหรือว่า Sea Dragon Hardcore ที่ยากกว่านี้พอมังกรลงพื้นครับมันจะเข้าหลอดที่สิบห้าพอดีนะครับ skill มังกรเนี่ยเอาแบบ skill เล็กๆก่อนเนาะไม่มีอะไรนะครับก็จะมี skill กัดกัดซ้ายกัดขวานะครับแล้วก็ skill ตบนะครับตบหน้าแล้วก็ตบข้างนะครับตัวแท้งมีหน้าที่ที่จะต้อง provoke มังกรสัญลักษณ์ provoke เนี่ยจะเป็นรูปกางเขนนะครับอยู่ใต้หลอดเลือดมังกรอันนี้จะดูง่ายมากแต่ว่ามีจุดอยู่จุดหนึ่งครับที่แท้งจะต้องทำเวลาเจอมังกรครั้งแรกเลยคือทำ damage ใส่มังกรครับด้วยท่าอะไรก็ได้หนึ่งครั้งเพื่อให้เราเห็นหลอดเลือดมังกรครับถ้าเราไม่เห็นหลอดเลือดมังกรเราจะไม่รู้ว่ามังกรจะใช้ skill อะไรแล้วก็มีตบน้ำแข็งตบน้ำแข็งเนี่ยก็จะมีคลื่นน้ำแข็งวิ่งตามคนนะครับผมประมาณ สองสาม คลื่นเนาะถ้าเราโดนคลื่นน้ำแข็งตัวเราจะติด slow นะครับก็สามารถกินยาแก้ได้หรือว่าเดินไปเดินมาให้มันหายก็ได้นะครับแต่ damage ก็พอประมาณนะความน่ากลัวของไอ้ตบน้ำแข็งเนี่ยครับมันไม่ได้แรงหรอกแต่ว่ามันทำให้เราช้าแล้วพอมังกรออกท่าอื่นต่อครับเช่น dive หรือว่า rotate เนี่ยเราจะวิ่งไม่ทันต่อมาครับผม skill ที่มังกรจะใช้บ่อยๆในช่วงแรกก็คือ dive ครับมันจะบินขึ้นไปตรงๆเลยถอยหลังแล้วก็เป่านะครับในพื้นที่ตรงกลางวิธีการหลบก็คือหลบข้างสำหรับแท้งนะครับ skill นี้หลบทางขวาจะง่ายกว่าเนาะผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งการยืนของแท้งนะครับแนะนำให้ยืนอยู่ฝั่งป้อมปืนใหญ่จะเล่นง่ายนะแล้วก็หลายคนอาจจะชอบไปยืนอยู่ตรงหลุมนะครับตรงป้อมปืนเนี่ยแถวๆป้อมหนึ่งป้อมสองมันจะมีหลุมกลมๆอยู่เป็นจุด mark spot ที่ทำให้เราเห็นตำแหน่งการยืนได้ง่ายนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบไปยืนตรงนั้นผมชอบวิ่งไปวิ่งมาอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดต่อมาครับคือ skill ท่าไม้ตายของมันอันเนี้ยมันจะใช้เรื่อยๆนะครับก็คือ Dragon Breath Rotation หรือว่าเรียก Rotate สั้นๆนะครับมันจะทำการชูคอขึ้นมาครับผมแล้วก็จอสั่นๆนะครับแล้วก็มีควันออกมาจากตัวมันนะแบบนี้คือมันกำลังจะใช้แล้วเราจะติด slow แบบเหมือนอารมณ์เป็น slow ของ map นะครับตัวเรามันจะติด slow motion วิธีการหลบนะครับแต่ก่อนอย่างที่บอกคือสามารถใช้ skill Iron Will เพิ่มความถึก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยืนรับมังกรไปเลยแล้วก็เปิดสะท้อนแต่ว่า patch เนี่ยครับผมมันทำไม่ได้เพราะว่าเวลามังกร rotate เป่าเราอะ Iron Will เราจะหายครับแล้วเราจะโดน damage จนตายนั่นเองนะครับระยะการเป่าของมังกรอ่ะมันจะเป็นการเป่า รอบนอกนะครับผมคือเป่าไกลถ้าเราอยู่ติดตัวมันเนี่ยเราจะไม่โดน damage แล้วมันจะใช้ rotate ตอนไหนบ้างนะครับเลือดเหลือ สิบสี่จุดสองห้า หลอด แล้วก็เลือดเหลือ เก้าจุดสองห้า หลอด และเลือดเหลือ ห้าจุดสองห้า หลอดนะครับอันนี้เป็นจุดที่มังกรจะใช้แบบ fix เอาไว้เลยนะและนอกจากนี้ครับมันก็จะมี cooldown ของมันเองด้วยครับก็คือ เก้าสิบ วินาที หลังจากที่ใช้ตอน สิบสี่จุดสองห้า ครั้งแรกแล้วเนี่ยหลังจากนั้นภายใน เก้าสิบ วิเนี่ยถ้าเราทำ damage ช้านะครับยังไม่เข้า เก้าจุดสองห้า เนี่ยมันก็จะใช้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็วน loop ไปเรื่อยๆแบบนี้ ดังนั้นถ้าเราอ่าน skill มันออกนะครับเราสามารถไปยืนรอด้านข้างระยะใกล้นิดนึงเพื่อให้มัน rotate แล้วเราสามารถวิ่งหลบได้นั่นเองครับ เรามาดูวิธีการหลบ rotate ครับก็คือให้เราเนี่ยยืนเยื้องไปทางซ้ายหรือทางขวาของมังกรนะครับแล้วแต่ถนัดเลยแต่ว่าผมแนะนำเป็นทางขวาเพราะว่าเวลายืนขวาเนี่ยมันก็หลบได้ง่ายด้วยใช่ไหมครับดังนั้นเราเล่นขวาล้วนเลยจะง่ายกว่าเนาะเมื่อมังกรเริ่มคำรามครับให้เราทำการกด shield charge พุ่งมาที่ด้านข้างของตัวมังกรแล้วก็ dash ไปอีกหนึ่งครั้งถ้าระยะมันไม่ได้ครับแล้วถามว่าระยะไหนมันคือได้ก็คือให้เราอยู่ด้านข้างของขาหน้ามังกรครับผมด้านข้างเลยนะแบบ เก้าสิบ องศานะครับแล้วจากนั้นครับเราก็เก็บอาวุธแล้วมังกรก็จะเริ่มเป่าครับโดยถ้าเกิดว่ามี provoke อยู่เนี่ยมังกรจะหันมาหาแท้งครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ฝั่งขวาก็ให้ตัว damage ที่อยู่ด้านหางครับวิ่งตามหางมังกรไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันจะเป็นด้านตรงข้ามเสมอนั่นเอง ตัวแท้งครับก็มีหน้าที่เดินพยายามฝืนครับเดินเข้าตัวมังกรทางด้านข้างครับผมมังกรก็จะเริ่มเป่าแล้วหมุนตัวมาครับพอเราเห็นหางมังกรเนี่ยอยู่ขนานกับตัวเราแล้วนะครับให้เราทำการเดินกลับมาที่จุด provoke เดิมของเราครับเพื่อเป็นการ set up มังกรให้หมุนหน้ากลับมาตรงกับที่เรา provoke เอาไว้นั่นเองแล้วก็อย่าลืมเดินฝืนด้วยให้ตัวละครเนี่ยไม่โดนมังกรดันออกไปเนาะและมันจะมีอีกแบบหนึ่งครับผมคือมันจะ rotate ด้านหลังครับ การจะ rotate ด้านหลังเนี่ยมันจะเกิดจากการที่ หนึ่ง เราแทงหลุดมังกรมันหันหมุนตัวกลับไปตีตัว damage หรือ สอง มังกรใช้ท่าหางรัดท่าหางรัดเนี่ยมันจะ trigger ตอนที่เราไปยืนอยู่ใกล้หัวมันวิธีการดูก็คือมังกรมันจะย่อตัวลงครับ แล้วก็ยื่นหัวมาแล้วก็คำรามด้านหน้านะครับจากนั้นครับผมมันก็จะเป็นวงเวทสีดำและมังกรก็จะหมุนตัวกลับด้านแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอย่างรวดเร็วเลยตัวหางเนี่ยไม่มี damage นะครับ damage น้อยมากแต่ถ้าเราไปยืนอยู่แกนกลางของหางตอนจบนะครับเราจะตายทันทีมันจะเป็น skill บังคับตายอ่ะก็ต้องระวังด้วยสำหรับแทงถ้ามันหางรัดเราก็ต้องสะบัดหน้าจอหนีครับแล้วก็วิ่งฝืนนะครับเพราะมันจะดูดด้วยอ่าแต่ถ้าเกิดว่าหางรัดเสร็จมันกลับด้านเนี่ยแล้วมังกรมัน rotate แปลว่ามันจะเป่าใส่ตัว damage ฝั่งตรงข้ามทั้งหมดเลยใช่ไหมแท้งอ่ะมีหน้าที่ที่จะยืนเยื้องนะครับกับมังกรฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเพื่อให้มังกรเนี่ยหมุนมาหาแท้งและตัว damage ที่เหลือวิ่งสวนทางกันก็จะรอดทั้งปาร์ตี้อันนี้จะหลบง่ายนะครับมันเหมือนจะหลบยากนะแต่ว่าพวกตัว damage เนี่ยวิ่งเร็วกว่าแท้งอยู่แล้วใช่ไหมอย่างผมเนี่ยจะยืนเยื้องซ้ายนะมังกรก็จะหมุนทวนเข็มมาและตัว damage ก็จะวิ่งตามเข็มมานะครับจังหวะที่มันกำลังจะ rotate ขึ้นไปครับผม เราต้องพยายามให้มี provoke ติดอยู่ที่ตัวมังกรนะครับ เพราะว่าถ้ามังกรบินขึ้นไปก่อนที่จะเป่าครับ แล้ว provoke หมดเนี่ย มันจะไม่ตามแทงนะครับ มันจะหมุนแบบสุ่มเลย จะซ้ายหรือจะขวาอันนี้ไม่รู้เลยนะครับ แต่ถ้ามันมี provoke อยู่เนี่ย ถ้าแท้งยืนหลบขวาเนี่ย มันก็จะหมุนทวนเข็ม แต่ถ้าแท้งยืนหลบซ้ายมันจะหมุนตามเข็ม เราจะเลือกทิศทางได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเสริมนะครับให้ provoke มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น โดยการใช้ seal skill ที่เพิ่มระยะเวลา debuff provoke หรืออัพ combine skill นะครับที่เพิ่มเลเวล provoke อันนี้ใช้ดีมากเลยนะอ่าใครเป็นแท้งแท้ๆนี่ผมแนะนำอัพเลยผมก็อัพนะครับทำให้ provoke อยู่ได้นานขึ้น และมังกรโอกาสหลุดยากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูศิลปะของการ provoke กันบ้างดีกว่า ให้ provoke จังหวะที่มังกรไม่ได้ใช้ท่า อันนี้จะชัวร์สุด และเวลามังกร landing ลงมาที่พื้นเนี่ย มังกรจะบินไป dive บินไป rotate อะไรเนี่ยนะครับ ให้เรา provoke จังหวะที่ขาหน้ามังกรแตะพื้นครับ พอขาหน้ามังกรแตะพื้นข้างหนึ่งเมื่อไหร่ กด provoke ทันทีได้เลย จังหวะนั้นจะเป็นจังหวะที่ perfect timing ที่สุดนะครับ แล้วมังกรลงมาเนี่ยก็จะไม่หวดตัว damage ก่อน ก็จะมาหวดแทงเลยนั่นเองครับ เรามาดูท่าต่อมาก็คือท่าแช่แข็งนะครับ มังกรเนี่ยจะทำการกระพือปีก แล้วก็มีควันพุ่งออกมาแบบท่วมๆเลย แล้วก็จะดันทุกคนออกไปที่ขอบ map ท่านี้จะทำการแช่แข็งผู้เล่น สอง คนครับที่อยู่ใกล้กับตัวมังกรที่สุด แต่ถ้าเกิดว่ามังกรเนี่ยติดอยู่ในสถานะ provoke ครับ มันจะมองแท้งใช่ไหม ตัวเราจะเป็นคนแข็งแทนนะครับ จุดนี้เองครับที่จะต้องใช้ Summon Tentacle สอง ตัวครับผม เพื่อที่จะให้ Tentacle เนี่ยวิ่งเข้าไปหวดมังกรครับ และ Tentacle จะอยู่ในระยะใกล้กับมังกรมากกว่าเรานะครับ Tentacle สอง ตัวนั้นก็จะแข็งแทนเรา อันนี้ก็คือ หนึ่ง เทคนิคนะครับที่จะเอาไว้หลบ ซึ่ง Summon Tentacle เนี่ยมี cooldown นาน skill ที่สองนะครับที่จะหลบได้ก็คือ skill Divine Avatar หรือว่า ulti ของ Paladin นั่นเองนะครับเราก็สามารถกด ulti สวนไปได้เลย เราก็จะไม่แข็งเช่นกันครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามังกรมันใช้ท่านี้อีกเป็นครั้งที่ สามล่ะ แล้ว skill cooldown หมดเลยทำไง ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าแท้งควรจะมีเลือด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า damage ระเบิดน้ำแข็งเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครับ ถ้าเรามีเลือดที่มากกว่า เราก็จะไม่โดนน้ำแข็งก้อนตาย แต่ว่าจังหวะที่เราโดนน้ำแข็งก้อนอยู่เนี่ยครับ เราจะทำอะไรไม่ได้ เพื่อนๆที่อยู่ด้านหลังจะโดน damage มังกร มังกรจะเลี้ยวไปตีเพื่อนนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถช่วยเราได้จากก้อนน้ำแข็งครับผม โดย หนึ่ง วิ่งมาตีก้อนน้ำแข็งให้แตกครับ หรือ สอง ครับ ยิง skill Gravity Ball ที่เป็น skill ของ Manticore ครับผม เป็น seal skill นะ ยิงเข้ามาครับ ใช้อย่างน้อย สอง ลูกนะครับ กรณีที่ยิงผ่าน ก็จะทำการทำลายน้ำแข็งให้กับตัวแท้งเป็นการช่วยตัวแท้งได้ เอาล่ะ ต่อมาครับ เมื่อเราตีมังกรไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงประมาณเข้าหลอดที่ แปด นะครับ มังกรจะทำการบินและมีท่าใหม่เพิ่มขึ้นมาครับ ปกติจะได้อย่างเดียวใช่ไหม ก็จะมีท่ายิงฝนกระสุนลงมา ท่านี้ครับจะยิงติดตามทุกคนที่อยู่ใน map นะครับ และวิธีการหลบง่ายมากๆ ก็คือการเดินไปเรื่อยๆนะ มันก็จะหลบได้แล้วนั่นเอง ถ้ายิงฝนกระสุนนะครับ วิธีการดูเนี่ยแท้งจะเป็นคนดู skill ได้ง่ายที่สุดครับ เงยหน้ามองขึ้นไปเลย แล้วก็จะมี กระสุนม่วงๆตกลงมานะครับเราก็ call บอกเพื่อนๆว่ามันใช้ท่ากระสุนนะครับเราก็วิ่งหลบก็เป็นอันจบง่ายๆเลยนะครับพอเราตีมาเรื่อยๆครับจนเข้าห้าหลอดครับเวลามันบินเนี่ยมันก็จะใช้ท่าใหม่ก็คือท่าตานะครับเวลาบินขึ้นไปมันจะไม่ทำอะไรเลยครับมันจะบินนิ่งๆสักพักหนึ่งนะครับผมและลูกตาก็จะขึ้นเนาะวิธีการหลบก็คือให้ทุกคนที่เป็นตัว damage เนี่ยนะครับไปยืนกองกันเป็นจุดเดียวกันทำให้เวลามันปล่อยน้ำแข็งลงมาเนี่ยก็จะไม่กระเด็นโดนเพื่อนข้างๆนั่นเองแต่ว่าตรงนี้ครับผมจังหวะที่มันจะยิงลูกน้ำแข็งครับเป็นจังหวะสำคัญครับเพราะว่ามันจะมีการใช้ตาแบบ skill ตาจริงๆกับตาแบบหลอกนะครับผมก็คือมันขึ้นลูกตาแหละแต่พอมันปล่อย skill จริงอ่ะมันปล่อยฝนครับมันไม่ได้ปล่อยตาแล้วถ้าทุกคนยืนรวมกันเนี่ยแล้วมันปล่อยฝนเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเราวิ่งไม่ทันก็จะแตกหมดเลยเจ็ดคนถูกไหมครับอ่าตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระวังมากๆสำหรับ tank นะครับ tank ต้องอ่าน skill ให้ออกนะถ้ามันยิงฝนสีม่วงออกมาเม็ดแรกเมื่อไหร่ tank ต้อง call เพื่อนแล้วเพื่อนต้องวิ่งทันทีนะครับแต่ถ้ามันใช้ตาจริงนะครับผม มันจะทำการ กดมือตัวเองลงครับแล้วก็ชูคอขึ้นแล้วก็จะมีออร่าดำๆที่มือแบบนี้นะครับ มันก็จะทำการยิงตาจริงนะครับยิงก้อนน้ำแข็งใส่เพื่อนนั่นเองอ่ายิงอยู่ห้าก้อนนะครับห้ามขยับทุกคนจะต้องอยู่นิ่งๆนะครับหลังจากที่มันยิงก้อนน้ำแข็งเสร็จแล้วห้าครั้งนะครับมันจะทำการเป่าด้านหน้าตรงนี้วิธีการหลบของแทงง่ายมากๆครับผมก็คือให้เราไปยืนแบบตรงหน้ามันเลยนะครับแล้วพอมันเป่ามาเนี่ยให้เรากดเดินถอยหลังครับผมชิดขอบ map เอาไว้ครับจะไม่โดน damage เป่าทุกกรณีเลยนะครับไม่ว่ามังกรจะหันไปทิศทางไหนก็ตามเนาะอ่าเราจะหลบได้นะหลังจากที่มันเป่าเสร็จแล้วครับให้เราพยายามวิ่งหลบออกข้างครับเพราะมันจะได้อีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวผมมาสรุปท่าบินให้ฟังนะครับสำหรับ phase ที่หนึ่งเนี่ยมังกร landing ลงพื้นนะครับประมาณสิบห้าหลอดจนถึงประมาณเก้าหลอดนะครับมันจะใช้ไดธรรมดาแต่ช่วงที่คล่อมเกี่ยวเนี่ยเก้าหลอดไปแปดหลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้า damage เรารูดเร็วเนี่ยบางทีมันอาจจะไปใช้ท่าใหม่เลยอันนี้ก็คือเป็นจุดที่ต้องระวังเนาะประมาณเก้าหลอดไปแปดหลอดนะครับมันจะเริ่มเปลี่ยนจากไดเนี่ยมาเป็นใช้ฝนนะครับและประมาณหลอดที่ห้านะครับมันจะเปลี่ยนจากฝนมาเป็นตาแต่ก็จะมีตาหลอกด้วยนะครับดังนั้นเราควรที่จะตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะว่ามันจะใช้ท่าอะไรเพราะมันไม่ได้ใช้ท่าตายตัวนะครับมัน random คือต่อให้อยู่ห้าหลอดเนี่ยมันอาจจะได้เฉยๆก็ได้จะใช้ตาจริงก็ได้จะใช้ตาหลอกก็ได้นะครับเอาล่ะทีนี้พอหลังจากห้าหลอดครับมังกรจะใช้ skill loop แบบเหมือนเดิมเสมอนะครับผมจะไม่เปลี่ยน loop แล้วนะครับก็คือหนึ่งบินขึ้นไปใช้ตาใช่ไหมครับตาจริงตาหลอกอะไรก็แล้วแต่แหละนะครับสองครับเมื่อมังกรลงพื้นมาครับมังกรก็จะแบบตบน้ำแข็งนะครับแล้วก็ฟาดไปฟาดมานิดหน่อยและมังกรจะใช้ท่าแช่แข็งครับเสมอเลยนะครับผมตัวแทงก็ต้องเตรียม skill เอาไว้นะครับใน part นี้ และมันจะเป็น part ที่ตัว damage จะต้องเร่งจบให้เร็วที่สุดครับ เพราะว่า skill ของ tank เนี่ยมันจะไม่พอนะครับ มันจะสามารถรับแช่แข็งได้สาม wave เท่านั้น และหลังจากนั้นครับมังกรมันก็จะบินนะครับผมเนี่ยครับมันจะ loop อยู่แบบนี้เลยครับ ใช้ท่าลงมาใช้ท่านิดๆหน่อยๆครับ ตบแช่แข็งนะครับ แล้วก็บินวนอย่างนี้เลยครับ ระยะเวลาตีของตัว damage จะสั้นลงมากๆนะครับ จังหวะที่มันต่ำกว่า ห้า หลอดลงไปนะ แต่ตรงนี้มีข้อควรระวังอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้มังกรจะไม่ค่อยหมุนแล้วนะครับ คือยากมากที่ตัวมังกรเนี่ยมันจะหมุนตามแท้งนะ ส่วนใหญ่มันจะเน้นการบิน แล้วก็ออก skill สองสามทีเท่านั้นนะครับ แล้วเวลามังกร landing ลงพื้นเนี่ยมันจะเอียงไปเรื่อยๆครับผม มังกรจะเริ่มเบี้ยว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 ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะ อย่าไปว่าว่า tank tank เบี้ยวแท้งหลุดอะไรอย่างนี้นะ พอเข้า phase เนี่ยครับมังกรจะหมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆ ดังนั้นจุดที่ตัว damage จะไปยืนหลบไดอะครับ หรือว่าจะไปยืนกองกันเพื่อแบบรับ skill ตาครับ มันจะต้องคอยขยับตามเข็มหรือทวนเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆ ตามทิศทางที่มังกรหมุนนะครับ เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการ tank Sea Dragon Core นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ชาว Dragon Nest Classic ทุกท่านเนาะถ้าเกิดว่าเป็น Sea Dragon Hardcore นะครับ สีแดงอ่ะจะต้องแทงอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาทำไกด์กันตอนนั้นนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ